สิบห้า สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณขาขึ้น การมีชีวิตขาขึ้นนะครับ มันก็หมายความว่าคุณจะต้องมีพลังงานที่ดี ความเชื่อ mindset ที่ดีครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง หยุดเสพสื่อบ้างก็ดีครับ เรื่องของการเมืองที่สังคมเสพกันอยู่ทุกวัน มีกระบวนการที่เอาภาพเหตุการณ์ต่างๆ มาปะติดปะต่อกันเป็นเรื่องราว เพื่อกระตุ้นให้เราเนี่ยรู้สึกและตอบสนองบางอย่าง ตามสิ่งที่พวกเขาบงการไว้ การเสพสื่อเหล่านั้นไม่มีทางทำให้จิตใจของเราสงบขึ้นนะครับ ข่าวคือเรื่องซุบซิบนินทาที่ถูกเอามาเล่าขยายความ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตของเรา เราจะต้องออกห่างข่าวที่เป็นลบ ข่าวที่ยั่วยุ หรือว่าทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ คุณต้องการให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหรือเปล่าครับ มีเคล็ดลับที่จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังและเพิ่มเวลามากขึ้น ถามจริงๆครับ ในวันหนึ่งเนี่ยคุณใช้เวลาจ้องกรอบสี่เหลี่ยมวันละกี่ชั่วโมง นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของคุณ โดยเฉลี่ยแล้วคนส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวันอยู่หน้าจอ นั่นหมายความว่าคุณกำลังเสียเวลาถึงสัปดาห์ละ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ชั่วโมงเชียวนะครับ ถ้าคุณเนี่ยสามารถดึงเวลาเหล่านั้นกลับมาได้ ก็คงจะดีมากเลยใช่ไหมครับ นอกจากคุณนะครับจะได้เวลาคืนกลับมาแล้ว ก็ยังมีผลข้างเคียงเชิงบวกอีกด้วย เชื่อไหมครับว่าการดูโทรทัศน์เป็นกิจกรรมตัวดีที่สูบพลังไปจากคุณ คุณเคยรู้สึกสดชื่นหรือเปล่าครับ เวลาที่คุณเนี่ยดูโทรทัศน์ ดังนั้นจงเลิกเสพข่าวในทางลบ และแน่นอนครับว่าข่าวที่ฆาตกรรม ข่าวในเรื่องของคนรวยเนี่ยเป็นคนชั่ว มีการบ้าอำนาจ มีการโกงกินกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาพจำที่ไม่ดี หรือแม้แต่ละครนะครับ ที่มาสะท้อนในสิ่งที่ไม่ดี ทำไมคุณจะต้องเปิดรับเรื่องลบๆด้วยครับ คุณควรเลิกเสพข่าวลบต่างๆ จากโทรทัศน์หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดีย ย้ำนะครับ เลิกเสพข่าวลบ แต่ว่าข่าวดีเนี่ยก็เสพได้นะครับ เช่นแรงบันดาลใจ ความสุขความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นครับ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้ความสามารถที่ช่วยสนับสนุนให้ความเชื่อคุณ ความสามารถคุณมันดีมากขึ้นครับ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกคุณว่า เฮ้ย ถ้าเราเนี่ยไม่เสพข่าวเนี่ยเราจะเป็นคนโง่ไม่รู้เท่าทันคนอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกว่า เออ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่เชื่อนะครับว่าคุณอาจจะเป็นคนโง่ที่มีความสุขก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยยังเสพข่าวลบอยู่ และความเชื่อเกี่ยวกับความร่ำรวย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้นเลือกเสพสื่อที่สนับสนุนคุณเป็นประโยชน์กับชีวิต จิตวิญญาณและอารมณ์ของคุณนะครับ ข้อสอง ดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์ของคุณให้ดี เช่น ความสัมพันธ์กับตัวเองในการคิดบวกกับตัวเอง ดูแลสุขภาพ นอนเร็ว ตื่นเช้า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ เพราะว่ายิ่งคุณรักษาสุขภาพร่างกายมากเท่าไหร่ ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ยิ่งสามารถราบรื่นในการลงมือทำนะครับ เพราะว่ายิ่งคุณเนี่ยจะไปดึงดูดเงินก้อนใหญ่ ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าแรงกายคุณไม่มี ต่อให้แรงใจคุณจะดีนะครับ ก็ไปไม่รอดครับ เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอ นอนเร็ว ตื่นเช้า ออกกำลังกายนะครับ ข้อสาม หาเวลาอยู่สงบกับตัวเองในแต่ละวัน มีการเชื่อมต่อกับตัวเองอย่างแท้จริง ลดสิ่งรบกวนทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น อะไรเป็นสิ่งรบกวนสำหรับคุณในตอนนี้ครับ เช่น บางคนเพื่อนชวนปาร์ตี้ บางคนเนี่ยเพื่อนชวนวิพากษ์วิจารณ์ นินทา อะไรก็ตามครับที่เป็นสิ่งรบกวน ตัดออกไปก่อนจะช่วยให้คุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีครับ เพราะว่าการมีชีวิตขาขึ้นก็หมายถึงว่าพลังงานทัศนคติความเชื่อของคุณก็ต้องอยู่ในขาขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งรบกวนเนี่ยมันเป็นพลังงานลบ อย่าปล่อยให้พลังงานลบ ความเชื่อลบเนี่ยมาดึงดูดคุณนะครับ ข้อสี่ สิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณมันไม่ใช่โอกาส แต่เป็นทางเลือกที่คุณสร้างให้กับตัวเองมากกว่า เคยมีหลายสิ่งในชีวิตที่คุณเนี่ยควรจะทำหรือว่าต้องทำไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำสักที ลองนึกดูสิครับว่าคุณมีสิ่งที่ควรทำมากขนาดไหนในชีวิต เช่น ควรจะกินอาหารที่ดีกว่านี้ ควรจะออกกำลังกายให้มากกว่านี้ ควรจะเข้ายิมให้บ่อยขึ้น ควรจะเลิกสูบบุหรี่ ควรจะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ควรจะใช้เวลากับครอบครัวให้มากกว่าที่เป็นอยู่ จริงๆแล้วคำว่าควรเนี่ยไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยครับ มันเป็นแค่การสื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ จากนั้นพลังในการใช้ชีวิตของคุณก็จะถูกสูบออกไปเรื่อยๆ เพราะคำว่าควรเนี่ยมาพร้อมกับความรู้สึกผิดต่อตัวเอง และเหมือนกับว่าคุณกำลังโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา เช่น ทำไมฉันถึงไม่ไปออกกำลังกายนะ ฉันเนี่ยมันแย่จริงๆ อ้วนยังไงก็อ้วนอยู่อย่างนั้น และสุดท้ายเนี่ยพอคุณโทษตัวเอง มันมีอะไรดีขึ้นมาไหมครับ คำตอบก็คือไม่ จงเขียนสิ่งที่คุณควรทำแต่ไม่ได้ทำ และคุณเนี่ยก็ลืมมันไปซะ จงลืมเป้าหมายทั้งหมดที่คุณกำหนดไว้ อะไรก็ตามที่คุณยังไม่ทำนะครับ ไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเอง แต่เปลี่ยนใหม่ครับ ให้คุณเนี่ยเลิกทำในสิ่งที่คุณจำใจต้องทำและควรจะทำได้แล้วครับ แต่จงเลือกทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณ และคุณอยากจะทำมันจริงๆมากกว่า แทนที่จะพูดว่าฉันควรทำหรือฉันจำเป็นต้องทำ อยากจะให้คุณพูดใหม่ว่า ฉันตัดสินใจและเลือกที่จะทำ ฉันตัดสินใจว่าจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ ฉันตั้งใจจะทำหรือว่าฉันอยากทำมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าฉันควรจะทำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ทำก็คือไม่ทำเลย อะไรก็ตามที่คุณจะทำเนี่ยก็ทำไปเลย เช่น ฉันตัดสินใจว่าฉันจะออกกำลังกายให้บ่อยขึ้น ฉันตั้งใจว่าฉันจะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพแบบนี้นะครับ เป็นต้น ข้อห้า เริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ แต่ว่าดำดิ่งลึกลงไป คำคำนี้นะครับ มันหมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณเนี่ยคิดในตอนนี้ อยากจะเริ่มโปรเจกต์อะไร อยากจะสร้างธุรกิจ อยากจะเพิ่มยอดขาย ให้เริ่มต้นทำจากทักษะเล็กๆ งานเล็กๆก่อนครับ สิ่งเล็กเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกวันเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ใช่อยู่ที่เดิม มันก็ถือว่าเจ๋งแล้วครับ เพราะแม้ว่าคุณเนี่ยจะสำเร็จช้า สำเร็จเร็ว แต่มันก็แปลว่าสำเร็จจริงไหมครับ ดีกว่าคุณเนี่ยไม่สำเร็จจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำอะไรเล็กๆ แล้วกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้ดีกว่าไหมครับ ข้อหก จงกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งหนึ่งเลวร้ายกว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นจริงๆซะอีก คุณจะได้รับความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ และความมั่นใจกลับมาเสมอ เมื่อคุณสยบความกลัวบนใบหน้าของคุณได้ คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ จงอย่าให้ความกลัวทำให้คุณท้อแท้ชีวิต ชีวิตมีข้อจำกัด หรือว่าต้องเป็นอัมพาตทางความคิด ข้อ เจ็ด จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และสิ่งสำคัญรักและเคารพตัวเอง การที่เราเนี่ยมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ต่อให้วันนี้คุณจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม แต่คุณค่านั้นเนี่ยจะพาให้คุณมีการลงมือทำ มีความเชื่อที่ดี มีทัศนคติที่ดีครับ มีหลายคนเนี่ยที่อยากจะลงมือทำอะไรต่างๆ ที่เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ เอ่อ ฉันไม่คู่ควรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด รักตัวเอง เคารพตัวเองนะครับ ข้อ แปด จงทำในสิ่งที่คุณกลัว แล้วความกลัวจะหายไปเอง ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่คุณทำลงไป จงอย่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แต่ควรเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ลองทำมากกว่า ดังนั้นจงกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวครับ เชื่อหรือเปล่าครับว่าร้อยละเก้าสิบของความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเอง เป็นภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้นมา เรื่องราวเลวร้ายต่างๆที่คุณกลัวว่าจะเกิดขึ้น หลายเรื่องเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย การที่คุณขังตัวเองอยู่ในพื้นที่สุขสบาย หรือสิ่งที่เรียกว่า comfort zone นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยมีเพียงอย่างเดียวก็คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาและความก้าวหน้า ตลอดจนความสำเร็จต่างๆ ล้วนเกิดขึ้นจากภายนอกพื้นที่สุขสบายทั้งนั้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยความกลัวเนี่ยเป็นกลไกการเอาตัวรอดที่อยู่ในจิตสำนึกของเราทุกคน สมองต้องการปกป้องคุณให้รู้สึกปลอดภัย จากสิ่งที่คุณไม่รู้ไม่คุ้นเคย ก็เลยสร้างความกลัวให้กับคุณครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้น ถ้าเราเผชิญหน้ากับมัน ลองชั่งใจเปรียบเทียบดูว่าอะไรจะแย่กว่ากันระหว่างอยู่เฉยๆหรือว่าไปข้างหน้า ข้อ เก้า จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือว่าการทำงาน จงทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เสร็จซะก่อน เช่น งาน หรือว่าเรื่องส่วนตัวที่มันสำคัญ จากนั้นค่อยไปทำสิ่งอื่นนะครับ ข้อ สิบ จ่ายให้กับตัวเองซะบ้าง การที่คุณจะมีชีวิตขาขึ้น อยากจะมีเงินนะครับ มีเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคของซิกจา หนึ่งในเทคนิคของซิกจานะครับ ก็คือกระปุกเพลย์ครับ ก็คือกระปุกเล่น ในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจะหักรายได้ออกมาอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อเปย์ตัวเองครับ คำว่าเปย์ตัวเองคือให้รางวัลตัวเองซะบ้างครับ และอย่ารู้สึกผิดที่ใช้เงิน หลายคนนะครับกินของดีๆซื้อช้อปปิ้งเสื้อผ้าก็รู้สึกผิดทีหลังครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้คือความล้มเหลวทางด้านการเงินทางความคิดครับ เพราะฉะนั้น T. Harv Eker เจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ของป้าเช่นเดียวกัน ท่านก็บอกไว้ว่าถ้าเราเนี่ยใช้เงินก้อนนี้นะครับให้หมดทุกเดือน และรู้สึกมีความสุข สนุก รู้สึกดี ปิติยินดี ความรู้สึกนี้นี่นะครับ ก็จะดึงดูดเงินกลับเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้น จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์เดียวกันเนี่ยก็จะดึงดูดอารมณ์เดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นหากคุณปล่อยคลื่นพลังงานดีๆจากการกิน เที่ยว หรือว่าให้รางวัลชีวิตกับตัวเองซะบ้าง ในบางครั้งนะครับ ไม่ถึงขนาดฟุ่มเฟือยจนเกินไป ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างคลื่นพลังงานดีๆออกไปดึงดูดผู้คนสถานการณ์ต่างๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนี่ยมากขึ้นครับ ข้อ สิบเอ็ด กล้าที่จะเสี่ยงซะบ้างสำหรับคนที่ไม่กล้าเสี่ยงและไม่ยอมออกจาก comfort zone นะครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ ให้คุณถามตัวเองว่าเราจะต้องจ่ายอะไรบ้าง ถ้าเราเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ถ้าเราเนี่ยนิ่งเฉยกับชีวิตของตัวเราเอง คุณจะต้องจ่ายราคาค่างวดสูงกว่าการลองเสี่ยงหรือเปล่าครับ สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายรวมถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เช่น ความสบายใจ ความสุข สุขภาพที่ดี เปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อความกลัว ปล่อยให้ความกลัวเป็นเครื่องเตือนใจให้คุณเนี่ยได้คิด ไม่ใช่มาทำให้คุณเนี่ยเป็นอัมพาตในการลงมือทำและทางความคิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะกลัวหรือกังวลแค่ไหนก็ตาม ตัดสินใจว่าฉันจะไปข้างหน้า และฉันจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ลองท้าทายตัวเองครับ ทำอะไรใหม่ๆซะบ้าง สิ่งที่คุณไม่เคยทำ ทำให้ความกลัวมันจางหายไป ทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ลองทำสิ่งที่คุณหวาดกลัวที่สุดครับ และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อชีวิตของคุณก็ได้ ข้อ สิบสอง ถ้าคุณต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คุณจะต้องกล้าลงมือทำ ทำในสิ่งที่คุณกลัว ความผิดพลาดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไร ถ้าชีวิตมีความผิดพลาด ล้มเหลว มันก็แค่บทเรียน เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป หากคุณเนี่ยอยากจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม หรือว่ากำลังทำอยู่นะครับ หากมันมีข้อผิดพลาด ยินดียอมรับมัน ให้มันเป็นครูสอนเรานะครับ เป็นบทเรียนที่ดี การที่คุณจะมีชีวิตขาขึ้น มันไม่ได้แปลว่ามันจะราบรื่นเสมอไป มันอาจจะมีปัญหาบ้างครับ มันอาจจะมีคนที่เขาเนี่ยเตะขาแข้งขัดขา บั่นทอนกำลังใจ หรือว่าปัญหาทางด้านการงาน มันก็มีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรู้สึกกลัว รู้สึกคิดไปเอง แต่สุดท้ายคุณก็จะต้องบอกตัวเองว่า ฉันก็จะตัดสินใจลงมือทำอะไรสักอย่างอยู่ดี ต่อให้ฉันกลัว และแน่นอนครับ ทุกอย่างจะกลายมาเป็นบทเรียน ถ้าคุณเนี่ยมองหาโชคดี หรือว่ามองหาบทเรียน มันมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นนะครับ ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการคืออะไร ข้ออ้างที่ทำให้คุณเนี่ยยอมทนกับชีวิตที่เป็นอยู่ในวันนี้คืออะไร สิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น หากคุณเนี่ยยังไม่ยอมลงมือทำอะไร มันคืออะไรครับ ข้อ สิบสาม ลองฝึกเปลี่ยนประโยคที่คุณเนี่ยใช้กับตัวเอง เช่น เงินหายาก เปลี่ยนใหม่เป็น เงินหาง่าย ฉันพูดไม่เก่ง เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันโคตรพูดเก่ง อะไรก็ตามครับ ที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจของคุณ อารมณ์ที่แย่ ให้เปลี่ยนมาสมัย โดยเริ่มต้นจากพูดคำดีๆกับตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังมีคำพูดดีๆกับตัวเองเสมอ แบบนี้กำลังใจสำคัญนะครับ อารมณ์ดีก็สำคัญนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตขาขึ้น ฝึกพูดดีกับตัวเองครับ สิบสี่ บริหารจัดการเวลาให้ยอดเยี่ยม และสมดุลชีวิตให้มากที่สุด จงแบ่งสัดส่วนการพักผ่อนบ้าง แบ่งสัดส่วนการเล่น แบ่งสัดส่วนการทำงาน แบ่งสัดส่วนการใช้ชีวิต เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะครับมันเป็นเครื่องเตือนภัยว่าคุณก็ควรจะจัดการเวลา เพื่อจะได้มีเวลากับคนที่ตัวเองรักนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยทำงานหนักแต่ว่าก็รู้สึกผิดที่ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญแบ่งเวลาให้เป็นแล้วคุณเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นครับ ถ้าหากคุณเนี่ยรู้สึกแย่กับการทำงานเนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็คงไม่มีความสุข ครอบครัวเนี่ยก็คงไม่สบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นลองจัดเวลาในวันนี้ดู เปลี่ยนนะครับในเรื่องของการจัดการเวลา งานก็คือทำให้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และบอกกับตัวเองเสมอว่าในแต่ละวันฉันจะต้องมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง เพราะฉะนั้นงานและส่วนตัวจะต้อง balance กันนะครับ สิบห้า เปลี่ยนเพื่อนที่คุณคบ เพราะว่าถ้าหากพวกเขาเนี่ยไม่สนับสนุนหรือว่าตัดทอนพลังงานคุณให้เปลี่ยนซะ และไปเลือกอยู่กับเพื่อนที่เขาเนี่ยมีทัศนคติที่ดี สนับสนุน และก็สามารถที่จะ support คุณได้ครับ และรวมไปถึงนะครับเปลี่ยนระบบและวิธีการที่คุณใช้ หากเราเนี่ยยังดันทุรังทำวิธีการเดิมๆผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเดิมครับ ไม่ว่าจะทำนานแค่ไหนก็ตามหรือว่ากี่ปี มันก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ